ให้แน่ เพราะว่าอยู่
แก้วยุ่นบ่ เดี๋ยวสมบัติขับมอเตอร์ไซค์ไปค่ะ
โอ้
เอาใครขับไป
มีเนาะ
คนอื่นขับไปเตี้ย ถ้าเป็นคนเดิน
บรรยากาศ E saan บ้านเฮา
สานบ้านเฮาครับ ของแท้ เฮ้ย เฮ้ย เบิ่งโลดนี่ เฮ้ย แซ่บหลาย
เนี่ย
เฮ้ย นี่ละ
กินหมูครับ มื้อนี้กินหมู
กินแบบหมูๆ เลย
ฝรั่งยังคือบอกไทย
สัตว์ ยังมีแต่กิน
จุให้เบิ่งแน่นี่ เยโล จุให้แน่
เฮ็ดหยัง
จุแม่เจ้า
เอาสิบ่เว้ย
นี่แม่ตุ่มใส่มันนี่
ใส่นะ
แต่อ้วนกินเหล้าลืมฮอดบีหมูเว้ย ใช่เหรอเว้ย บ่เหรอ
เอาไปอีก
ตะวัด ตะวัด จุ จุ ตะวัด จุ จุ จุ
นี่ตาซิดจุแล้ว ตาซิดจุเนี่ยดิบ ตาซิดเนี่ยดิบ อันนี้เนี่ยดิบ
แต่ว่าเงินอยู่เบื่อมึงนะ
นี่เนี่ยดิบนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
หิวน้ำจะหวานอยู่
บ่ นี่อยู่นี่
เนี่ยดิบ เนี่ยดิบ
กินดิบบ่
กินดิบ
ดูเร็ว ดูเร็ว
กินแล้ว
เอาใส่มา
เออ
เบิ่งไป เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไปนี่
นี่ครับ เพิ่นจะกินเลือด เพิ่นว่าเพิ่นจะกินเป็นกะละมังเลยเด้
ไก่ดิบ มันจะกินไก่ดิบบาดเนี่ย
เพิ่นกินไก่ดิบนี่ปอบแล้วบาดนี่
ยังละบาดนี่ไปเอามันเลือดมา มา
มาเด้อ พี่น้องเบิ่งปอบ
น้ำหมาอย่าง
เจอกับพรานบุตรอีกแล้วครับมื้อนี้ พรานบุตรดิ
อยู่ไหนอะ ต้นร่ม บอกแต่เขาอย่างเดียว พรานบอล
ไปรออีกนะ เดี๋ยวมันเติมไปอีกจัก
มื้อนี้พรานบอลไปมุงหลังคา
เดี๋ยวมันเติมไปอีกนะ
เออ ไปทู่เลย ลงไปทู่ลง
งานด้วย
ที่ก็มัดจะใส่ป่ะ
เออ
เนื้อรอทั้งขางมันเนี่ย ทุกนั่นแหละ ทุกนั่นแหละโลด เนื้อละ
ปลาหนึ่งไปแน่นิดนึง ปลาเดี๋ยว ปลาเนื้อดิบ
นี่แหละ นี่แหละโลด โอ้ เนื้อมันคักเลย
มีการบอกกัน
หมูแบ่งพูด หัวเท่าไหร่นี่
ไปพ่อเขาก่อน ก่อน เอาไปหาเขานั่น
หัวละจักบาท
500
โอ้ ซื้อ
บ่ได้กิน ฉันให้มึงบาทนี่ บ่ได้ถอดหยังไว้
จะเรียกที่ให้
นี่
นี่ยังกินอยู่นี่ก็อิ่มเลย
พ่อก่อน พ่อก่อน
ใส่ถุง ใส่ถุง
จะไปไหวยังไงนี่ ไปรถบ่
ไหวแม่ยานั่ง
ไหวยานั่ง ยานั่งก็เราก็มาเลย กูบ่ไหวแล้วสัน
<laughs>
เมื่อแล้ว
โอ้ เราอยู่คุมหนึ่ง
แรกก็ไหวแล้วล่ะ
ตายนี่เนี่ย เนี่ยครับ คนกินหมูสัน
เออ นี่นะครับ
คนกินหมูดิบ ถุงเลย ไปขายในเจ้าน้อยจักสองสามถุงก็ครับ
ไปสิ ไปขายมา กูไปขายมาน่ะ
จุ
ขายอีกจัง 500
ขาย
200 โล สามถุง
ได้ถุงละคุ้ม
เอาไปอีกสามถุง จบ พอ ขายอีกสามถุง ใส่บุย เอาไปอีกครับ
นี่คือแจ่วส้มบ่
พอจบ บ่ต้องขายอีก บ่ต้องขายอีก
นี่แก้วนี่
พอ บ่ต้องขายอีก สามถุงพอ
บ่กิน เขากินเลยดิ
เราเจอไปถุงนึงบ่ นี่เอาไว้น้ำมันถุงนึงล่ะ โซ่ให้น้ำมันในถุงนึง
เรียกเอาเรียกเอา
เดี๋ยวเอาไหม ผู้ใดผู้นี้ นั่นแหละคือลูกอ้วนนั่นแหละ
เอาพูดนี่เอาพูดนั่นเพราะว่ากระดูกนั่นน่ะข่อยมักเออมักกระดูกนั่น
ไม่หน่อยเนี่ยตัวนี้โอ้ยเป็นผัว
พูดว่าเท่าไหร่นี่
มันเอาถุงนี้
พูดละเท่าไหร่
ว้านี่
พูดละ200มาเด้อครับผู้ใดเสียวเนี่ยหมูเออไปเบิดแล้ว
เฮ็ดคือเจ้าหน่อยแม่
มันก็สอนอันไหนนะมันจับจะเลือกเบิ้งกันน่ะ
เอาซีนโซ่
เอาสิ่งมาสั่งซะ
มึงไปแถมมึงแถมกระดูกเขา
อันนี้นักนี่
อะไรนะ
ทองถุงเงิน
เอาแถมกระดูกเลยเด้อข่อยจะ
เดี๋ยวเอาสองถุงมานั่น
ลูกข่อยหลาย
นี่กระมังก็มี
ต้มโคโลมัน
ให้หมาหน่อยข่อย
เดี๋ยวคนสวดๆจะลูก
ลูกข่อยมันหลาย
ผมว่าหน้าหัวหน้า
ก็จะออกรถได้ยังไงเลย
ห่วยกว่าจะออกรถได้หน่อยต้องด่าแล้วด่ายิ่งละ
ไปน้ำอยู่
เบิดเลยเนี่ยแถมไป
เนี่ยน้ำเดี๋ยวไปเอา
แถมไม่ค่อยอยู่บ่นี่
แถมแถมแถมตอนมึงใหญ่ตัวอยู่หั่น
ตับมันนะมาแถมไหม
มาทำนี่พอไปบัวไปแท้เลย
แทงจะคว้างเอาเองหั่น
ดูดิบ่
เอาหน้าสิ่งผม
เอาไหม โอ้จูตับบาดนี่ เลยสิจูนี่
สิ่งขึ้นโถมา
ขายหมูเถอะนี่ไปเอาหมูบ่
เนี่ยใส่ใส่
เอาหมูบ่
อ๋อชุ่มนี้ยังไงนี่
แล้วก็เทียบ มึงพูดมึงมึงเย็น
เฮ้ย จี
เป็นไงไทยอย่างเดียว
เออ จูครับจูจู ย่างหมู
ช่วยเลย
จะเฮ็ดมันแล้วของเฮานี่จะไปเฮ็ดดอก
ช่วยไปเนี่ย
ใช่บ่ยากดอกผู้
ช่วยช่วยเดียวเดียวเลย
โอ้ยต่อตัวนี้ยังกินเทียน
โอ้ยเลือดเนี่ยเจ๊เลือดให้แม่
ลูกมีเจ้า
โอ้เลือดเต็มหมอนึง
เอาหลายๆเลือดเท่าในถุง
ให้เบิด
ต้องทุนขันเอาได้ดูทุนขันไรเด้อ
ให้ทุนนั่นเลือด
เลือดเอาแม่
เอาถุงไงนะ
ให้เจ้าเลือด
เอ้ยถุงไงนั่นมา
อ้าวพอจะกินพริกโอ้
เอาไปยัง
นี่กินแจว
ทายาแอมเนี่ยเพิ่นมากินหมูเพิ่นมากินเออทายาเนี่ยเออ
เออกินของยังไหมไง
เออ
ของยัง ปลาสม โอ้ย หมูกับว่ากิน
แต่ผู้ใดนั่น
ไปคั่วเด้อบัดนี้เด้อพี่
ถึงว่าวันผ่าน
พ่อมีคนเนาะ
3 4 5 6
เย็ดอุ้ย
เดี๋ยวเอาอันเดียวกันบ่แปดแม่คนไทย
เอออันเดียวกัน
สามคนรถ
สามคนบ่
เออสามคนเลย
ให้เลือด
บ่
ผู้ใดขาดเลือดนี่
สามคนมีหกคนกันหนึ่งสอง
ว่าพอได้เปรียบแล้วสามคน
หัวมันพอดี เดี๋ยวเอาไปหัวไปเลย
ชำแหละหัวครับตอนนี้
ซีอยู่เนี่ย
สิปันกันบ่หัวนี่
เออ มันบ่ได้กินเลยบัดนี้ นี่ที่พูดนะนี่ พูดเท่านั้นแหละนะ โอ้ย เจ้าของมันสิกินหยัง เจ้าของก็อยากเฮ็ดยามใดก็สิบ่อยากให้กิน เอาแต่พูดกิน
มีคนเหรอ มีคนเหรอ
เอาตัวไป เอาบักนี้ไปตำยำเรานะ
คืออยู่
ให้เอาเด้อเลียด
ให้เบิดเลย
ตำเงินผู้น้อง
โอ้ หน้าบ้านเฮาแห่งดก มีตอนอ่อนอวยตัวอยู่
อิหยัง แก้บ่
ของข่อย
ลงแล้ว ของเจ้าของลงแล้วบ่
ลงแล้ว
ของสองลง
มาหายาก
ไปเด้ หายกูหายมึงเด้
กินก็กินเย็นหมด
หมากแข้ครับ หมากแข้ก็ตำได้
เก็บหมากแข้มาถ่ายกันเว้ย
หมากแข้ ตำหมากแข้นี่ก็แซ่บ
เออ
แซ่บอีกแบบหนึ่ง
ขึ้นเฮือนใหม่ได้พี่น้องเอ้ย ไปขึ้นเฮือนใหม่น่ะ ไปซอยหมูพี่น้องเอ้ย
ครับ
เออ
นี่วันที่ 14 มั้งคั่นนี่ เอาไปผู้สาวนี่จังซี่เลย
เออ หมากแข้ที่
เออ
แข้ แข้ที่
ที่สุดเลย
ตำหมากแข้ ตำคือหมากถั่วนี่แหละ
แก้มเหล้าขาว
แก้มเหล้าขาว
มันบ่คือเด้
บ่ได้ซื้อยากครับ หมากฮุ่ง หมากฮุ่งหมากถั่วนี่หาเก็บมานำนี่แหละ
กินตำบ่กินตำฮุ่ง บ่มีเงินซื้อตำฮุ่ง
เป็นหยังคือได้กินตำหมากแข้ติ บ่มีเงินซื้อหมากถั่วมาตำ
งบประมาณบ่พอ ถามงบหลวงอยู่
เงินซื้อแนวกินบ่มี มีแต่เงินซื้อเหล้า โอเคครับ ฝากไว้เด้อ ติดตามไปเด้อครับเด้อ E saan บ้านเฮา
สามตัวมันเหลือสอง สามหรือสี่
ขอกดไลค์นะแม่
กดไลค์ สามครับ สุดยอด
สุดยอดครับ
สาม สาม
มันเหลือมาจาก
ติดตามคลิปหน้าเลยครับ
หมูข่อยอันหนึ่งอันนี้มันเป็นหกพอดี